สวัสดีค่ะ 95A.M. มาพบกันอีกแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งให้มาด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับแผนรักลวงใจเล่มที่ 1 ตอนนี้มาถึงตอนที่ 16 แล้วค่ะ ตอนที่ 16 สมกับเป็นลูกเป็นพ่อแท้ๆ เช้าวันต่อมาหนิงซีตื่นขึ้นมาเพราะเสียงทุ้มลึกของชายหนุ่ม ที่กำลังคุยกับใครสักคนอยู่ เธอได้ยินเสียงฝีเท้าจากด้านหลัง ลู่ถิงเซียวจึงวางโทรศัพท์ลงพูดเสียงอ่อนโยน เสียงของผมทำให้คุณตื่นหรือเปล่า หนิงซีจ้องชายหนุ่มที่อยู่เบื้องหน้า จ้องมองจนตาโตเหมือนกระดิ่ง เพราะลู่ถิงเซียวไม่ได้สวมเสื้อ เมื่อเปิดประตูออกมาภาพที่เห็นตรงหน้าคือแผงอกเปลือยเปล่าของชายหนุ่ม ที่มีพลังทำลายล้างสูง เธอเอามือลูบจมูก โชคดีที่ไม่ขายหน้า ลู่ถิงเซียวเหมือนจะไม่ทันสังเกตเห็นความผิดปกติของเธอ เขาหยิบเสื้อเชิ้ตของตัวเองที่วางอยู่บนโซฟาขึ้นมาเปลี่ยน กัดกระดุมไปพลางพูดขึ้นว่า ที่บริษัทมีเรื่องด่วนฉันต้องรีบไปแล้ว เธอช่วยไปส่งเสี่ยวเป่าให้ฉันด้วย อ๋อได้ค่ะ หนิงซีพยักหน้ารีบไปปลุกเสี่ยวเป่า ที่ไหนได้ยังไม่ทันได้ไปเรียกใคร เพียงหันหลังกลับก็เจอเข้ากับปิกาจูตัวน้อยตัวนิ่มๆหน้าตาบ้องแบ๊วกำลังยืนอยู่หน้าประตูห้องนอน จ้องมองลู่ถิงเซียวผู้เป็นบิดาตาไม่กระพริบ ดูท่าทางอารมณ์ไม่ดี เสี่ยวเป่าไปเปลี่ยนชุด ลู่ถิงเซียวสวมเสื้อนอก หลังจากนั้นก็สั่งการลูกชาย แต่ปฏิกิริยาที่ตอบกลับมาคือ ปัง แล้วประตูห้องนอนก็ถูกล็อก ไร้ซึ่งความปราณี ลู่ถิงเซียวนิ่งเงียบ หนิงซีก็เช่นกัน ลู่ถิงเซียวเดินไปบิดลูกบิดประตูปรากฏว่าถูกล็อกจากด้านใน แล้วจึงมองไปที่หนิงซี มีกุญแจไหม หนิงซีส่ายหัวอย่างเก้อเขิน มีนะมีอยู่ค่ะ แต่กุญแจก็อยู่ในห้องเหมือนกัน ลู่ถิงเซียวนวดหัวคิ้วน้ำเสียงเยือกเย็น ลู่ฉิงอี้ พ่อให้เวลา3 นาที ถ้าหากไม่ยอมออกมาคราวหลังก็อย่าหวังว่าจะได้มาที่นี่อีก 3 นาทีผ่านไปภายในห้องเงียบกริบ ไม่มีเสียงใดๆเล็ดลอดออกมา ลู่ฉิงอี้ ออกมาเดี๋ยวนี้ หากทำให้พ่อต้องบังคับให้ออกมา พ่อจะไม่พูดดีๆ ตอบกลับมาคือเสียง แบบนี้แล้วนะ ยังคงไม่มีการเคลื่อนไหว เจ้าซาลาเปาลูกน้อยลูกนี้ไม่ไว้หน้าพ่อตัวเองซะเลย หนิงซีที่อยู่ข้างๆ เห็นแล้วขำจนอยากจะหัวเราะออกมาแต่ก็ไม่กล้า อีกสักครู่ฉันยังมีงานต้องทำ ยังไงก็ให้เสี่ยวเป่าเล่นอยู่ที่นี่ก่อนก็ได้ ไม่เป็นไร ลู่ถิงเซียวที่สีหน้าดูไม่ดี หยิบโทรศัพท์มือถือออกมากำลังจะโทร หนิงซีแอบดูแวบหนึ่งก็เห็นว่าเขาโทรหาจิตแพทย์ก็พูดไม่ออกไปชั่วครู่ เรื่องเล็กแค่นี้ก็ต้องโทรหาจิตแพทย์ด้วย ทำไมต้องทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ก็ไม่รู้ หนิงซีกระแอมออกมาครั้งหนึ่งแล้วเสนอออกมาว่ายังไงให้ฉันลองดูไหมคะ ลู่ถิงเซียวลังเลนิดหนึ่งแล้วจึงพยักหน้า หนิงซียืนแนบประตูพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เซียวเป่า เดี๋ยวน้าต้องไปทำงานแล้ว อยู่ดูแลหนูไม่ได้กลับไปกับพ่อก่อนดีไหมจ๊ะ ด้านในยังคงไม่มีการตอบรับ เอาแบบนี้นะ เรามาแลกเบอร์โทรศัพท์กันแล้วโทรหากันได้ตลอดเวลาแบบนี้ดีไหม แถมยังวิดีโอคอลได้อีกด้วยนะ ด้านในคล้ายมีเสียงเดินด้วยความลังเล ถ้าน้าไปสายผู้กำกับจะต้องด่าน้าแน่ๆ ผู้กำกับน้าดุมากๆเลยนะ น่าสงสารที่สุดเลย <laughs> เสียงแกรกดังขึ้นครั้งหนึ่งแล้วประตูก็ถูกเปิดออก ลู่ถิงเซียวที่เตรียมพร้อมจะเข้าสู่สนามรบอยู่แล้วพลันแววตาก็บ่งบอกถึงอาการทึ่ง จากนั้นก็หันไปมองหญิงสาวข้างกายด้วยสายตาสับสน หล่อนพูดเพียงไม่กี่ประโยคก็สามารถทำให้เสี่ยวเป่าออกมาอย่างว่าง่าย เมื่อคราวก่อนเสี่ยวเป่าขังตัวอยู่ในห้องใต้หลังคา พวกเขาทั้งบ้านรวมสี่พ่อแม่ลูก คนรับใช้ จิตแพทย์ แม้กระทั่งนักเจรจาก็ล้วนแต่ช่วยกันเกลี้ยกล่อม พูดจนปากจะฉีกถึงขึ้นค่อนวันก็ไร้เหตุผล สุดท้ายต้องพังประตูเข้าไป ผลคือเจ้าตัวแสบไม่ยอมสนใจพวกเขาไปเป็นเดือน แน่นอนว่าหนิงซีไม่เคยรู้เรื่องนี้ เธอเพียงแค่รู้สึกว่าเด็กคนนี้ว่านอนสอนง่ายเสียจริงๆ เธออุ้มซาลาเปาน้อยที่ทำหน้าเศร้า ทั้งไม่อาจทนเห็นเธอถูกด่าขึ้นมาแล้วชมว่า เสี่ยวเป่าเด็กดี ขอบใจมากจ้ะคนเก่ง ซาลาเปาน้อยที่ถูกชมดูจะอารมณ์ดีขึ้นค่อยๆยื่นกระดาษให้เธอแผ่นหนึ่ง บนกระดาษเขียนตัวเลขเอาไว้ หนิงซีรับไว้ เอ๊ นี่เป็นเบอร์โทรของหนูเหรอ น้าจะเก็บเอาไว้นะ รอทำงานเสร็จแล้วจะโทรหานะจ๊ะ ลู่ถิงเซียวรู้สึกแปลกใจ เสี่ยวเป่าไม่มีโทรศัพท์มือถือจะมีเบอร์โทรได้ยังไง เขาอาศัยว่าตัวสูงจึงเดินเข้าไปชะเง้อดูเป็นเบอร์โทรศัพท์ของเขานั่นเอง ไม่เลวสมแล้วที่เป็นลูกพ่อแท้ๆ ตอนที่17 ถูกเร่งรัดให้แต่งงาน ซิงฮุยเอนเตอร์เทนเมนต์ภายในออฟฟิศ ฉางลี่หน้าตาไม่สบอารมณ์ หนิงซีออดิชั่นผ่านได้บทรองนางเอก บทรองนางเอก หนิงเซียวลั่วได้ยินก็ขมวดคิ้วมุ่น ไม่ใช่ว่าหล่อนได้งานเป็นตัวประกอบละครอะไรสักอย่างอยู่ไม่ใช่หรือ ทำไมยังมีเวลาไปออดิชั่นบทนางรองนางเอกอีก ตอนแรกก็สงสัยอยู่เหมือนกัน พอสอบถามดูแล้วจึงรู้ว่าเมื่อวานหลังจากการออดิชั่นเสร็จสิ้นไปแล้ว พวกคณะกรรมการกำลังเตรียมตัวกลับ ก็บังเอิญเจอกับหนิงซี รู้สึกว่าหล่อนเหมาะกับบทนางรองนางเอกมาก เห็นครั้งเดียวก็มอบบทนี้ให้ มิน่าล่ะเธอถึงกีดกันหล่อนนัก หนิงซีคนนี้แผนการร้ายกาจจริงๆ ออดิชั่นเสร็จไปแล้วก็ยังไปดักรออีก ไม่รู้ตั้งใจไปยั่วยวนใครหรือเปล่า ยังมีคำพูดบางประโยคที่ฉางลี่ไม่กล้าพูด ด้วยรูปร่างหน้าตาที่สวยบาดจิตของหนิงซี ถ้าบรรดาคณะกรรมการจะถูกใจตั้งแต่แรกเห็น เธอก็ไม่รู้สึกแปลกใจเลย เมื่อนึกถึงตอนแรกที่พาหนิงซีมาเซ็นสัญญาเข้าสังกัด เธอก็หมายมั่นว่าจะปั้นให้โด่งดัง แต่ใครจะไปคิดว่าอยู่ๆหนิงเซียวลั่วก็โผล่เข้ามา คนหนึ่งเป็นนักแสดงหน้าใหม่ตัวเล็กๆที่ไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไร อีกคนหนึ่งเป็นดาราดังที่มีครอบครัวคอยหนุนหลัง ใครๆก็รู้ว่าควรเลือกคนไหนในวงการบันเทิงนี้ ใช่ว่าจะสวยอย่างเดียวก็พอเสียเมื่อไหร่ หนิงเซียวรั่วสีหน้าอำมหิต ถึงจะไม่ใช่บทนางเอก แต่ละครเรื่องนี้ก็เป็นละครฟอร์มใหญ่ คำพูดเช่นนี้บ่งบอกชัดเจนว่าไม่ต้องการให้หนิงซีได้บทนี้ไปครอง ฉางลี่รู้สึกลำบากใจ คราวนี้ดูท่าจะยาก แม้ครั้งนี้บริษัทจะลงทุนกับละครเรื่องนี้ไปมาก พอท่านประธานรู้ว่าบริษัทเราได้ทั้งบทนางเอกกับบทนางรองนางเอก ก็ดีใจมาก ถ้าบริษัทเรามีคนที่เหมาะกับบทนี้มากกว่าหนิงซีก็ดีไป เสียดายออดิชั่นไม่ผ่านสักคน เพราะฉะนั้นจึงไม่มีเหตุผลที่จะเปลี่ยนตัวหนิงซีได้ หนิงเซียวรั่วที่ไม่รู้คิดอะไรได้ขึ้นมาอยู่ๆก็นิ่งไป ตะไบเล็บไปพลางหัวเราะเย้ยหยัน ช่างเถอะในเมื่อหล่อนต้องการแสดงบทปีศาจจิ้งจอก งั้นก็ให้แสดงไป ฮึ นางปีศาจล่มเมือง บทนี้เหมาะกับเธอที่สุดแล้ว หนิงซีได้รับโทรศัพท์จากฉางลี่อย่างรวดเร็ว บอกเธอว่าบทนางรองเรื่องเทียนเซี่ยเป็นของเธอแน่นอนแล้ว ให้เธอเตรียมตัวให้พร้อม ในเนื้อเรื่องเทียนเซี่ย นางเอกเป็นผู้หญิงเก่งกาจฉลาดเฉลียวเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยพระเอกได้ครองบัลลังก์เป็นฮ่องเต้ นางรองเป็นคนชั่วร้ายทำลายบ้านเมืองถูกประชาชนขับไล่ สุดท้ายถูกนางเอกบีบบังคับจนกระโดดลงหน้าผา สาแก่ใจยิ่งนัก เมื่อบทเป็นแบบนี้ก็ไม่น่าแปลกใจที่หนิงเซียวลั่วไม่ขัดขวางให้เสียเรื่อง แม้จะได้รับบทรองนางเอกเรื่องเทียนเซี่ย หนิงซีก็ยังมีงานอื่นต้องทำให้เสร็จวันนี้ เธอได้รับบทที่เป็นมือที่สามแย่งสามีชาวบ้าน วันนี้ถ่ายเหลือ5 นาทีสุดท้าย ถูกคนฝูงหนึ่งรุมตบตีภายใต้แสงเจิดจ้าของแสงพระอาทิตย์ และเพื่อจะถ่าย5 นาทีสุดท้ายของเรื่อง ต้องใช้เวลาถึง2 ชั่วโมง เพราะว่าคนแสดงเป็นคนดูไม่มีประสบการณ์แสดงออกมาไม่พร้อมเพรียงกัน เธอเลยโดนรุมซ้อมอยู่หลายครั้ง เมื่อกลับถึงบ้าน หนิงซีก็เปิดดูทีวีตามความเคยชิน นอนหมดแรงอยู่บนโซฟา นอนไปสักพักก็นึกขึ้นได้ว่าลืมอะไรไปอย่าง ตอนนั้นเองในจอโทรทัศน์ก็มีข่าวข่าวหนึ่ง ภาพคนข้างในดูคุ้นตา ดูสง่าผ่าเผยแบบนี้ ไหล่กว้างเอวสอบขาเรียวยาวแบบกว้างเอวสอบขาเรียวยาวแบบนี้เหมือนจะอยู่สูงส่งเกินเอื้อม ถ้าไม่ใช่พ่อของซาลาเปาน้อยลู่ถิงเซียว และยังจะเป็นใครได้อีก ลู่ถิงเซียวเหมือนอยู่ในงานเซ็นสัญญาอะไรสักอย่าง กำลังจับมือกับชาวต่างชาติอยู่ พิธีกรแนะนำอย่างตื่นเต้น ว่าลู่ซือกรุ๊ปร่วมมือกับแบรนด์DRจากอิตาลีเข้าสู่ตลาดยุโรป มูลค่าทางการตลาดเพิ่มขึ้นกว่า2 เท่า ดูไปดูมาหนิงซีก็ยังนึกขึ้นมาได้ว่าเธอลืมโทรศัพท์หาเสี่ยวเป่า ปัวจินตี้กง สองผู้เฒ่าแห่งตระกูลลู่กลับจากต่างประเทศแล้ว สมาชิกครอบครัวทั้งห้ากำลังรับประทานอาหารกัน 3 ปีมานี้ลู่ซือกรุ๊ปซบเซามาตลอด แต่ท้ายที่สุดสถานการณ์ก็บรรเทาลง ท่านผู้เฒ่ามีความสุขมาก รู้สึกชื่นชมและพูดให้กำลังใจลู่ถิงเซียว แม้แต่ลู่จิงลี่ก็พลอยได้รับคำชมไปด้วย แต่ว่าพูดไปจนถึงตอนท้ายประเด็นสำคัญก็ถูกยกขึ้นมาพูดอีกแล้ว ใจความสำคัญคือ งานสำคัญมากแต่หลานชายหัวแก้วหัวแหวนสำคัญยิ่งกว่า ถิงเซียว งานสำคัญมากแต่ก็อย่าละเลยเสี่ยวเป่า ช่วงนี้งานแกไม่ค่อยยุ่งแล้ว ให้เวลากับเสี่ยวเป่าเยอะๆ อยู่เป็นเพื่อนลูกให้มากด้วย ผู้เป็นพ่อพูดขึ้น ถ้าหากลูกไม่มีเวลาจริงๆ ก็หาคนมาช่วยดูแลเสี่ยวเป่า โตจนป่านนี้แล้วลูกควรจะคิดเรื่องนี้ได้แล้วนะ ผู้เป็นแม่กล่าวต่อ แม่ของแกพูดมีเหตุผล ลู่จิงลี่ส่งสายตาให้พี่ชาย ดูสิ พ่อแม่เราเริ่มกันเข้าเป็นปี่เป็นขลุ่ยอีกแล้ว ลู่ถิงเซียวก้มหน้ากินข้าวไม่พูดอะไรสักคำ ลู่เซียวเป่ามือประคองมือถือไม่ขยับเขยื้อน ตอนที่18 รอคอยลูกสะใภ้ เมื่อนายหญิงแห่งสกุลลู่เห็นทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กนิ่งเป็นท่อนไม้ ก็รู้สึกเป็นห่วง ถิงเซียวได้ยินที่แม่พูดไหม แล้วเสี่ยวเป่าก็อีกคน เป็นอะไรไปเย็นนี้ยังไม่เห็นกินข้าวสักคำ ลู่จิงลี่ที่กำลังเคี้ยวซี่โครงหมูเปรี้ยวหวานอยู่ พูดอู้อี้ เสี่ยวเป่ากำลังรอโทรศัพท์จากน้าสาวคนสวยอยู่ ผู้เป็นแม่ไม่เข้าใจคุณน้าคนสวยอะไรที่ไหน ลู่จิงลี่โบกไม้โบกมือ พ่อแม่ครับ ไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว ตอนนี้พี่ชายผมเขามีคนที่ชอบแล้ว พูดจริงเหรอลูก อย่าหลอกแม่นะ ผู้เป็นแม่ตะลึงงัน เวลานี้แม้แต่ผู้เป็นพ่อก็ตกตะลึงไม่แพ้กัน วางตะเกียบแล้วจ้องลู่จิงลี่อย่างค้นหาความจริง ผมจะหลอกพ่อแม่ไปทำไมล่ะ เรื่องนี้จริงแท้แน่นอน ไม่เชื่อก็ถามพี่ชายเอาเองสิ ลู่จิงลี่พูดแล้วหันไปทางพี่ชายแท้ๆของตัวเอง ถิงเซียว ที่จิงลี่พูดเป็นความจริงหรือเปล่า พ่อถามด้วยเสียงทุ้มลึก ถิงเซียวตอบมาสิ แม่ผู้เป็นแม่เร่งเร้า อืม ลู่ถิงเซียวตอบ นายผู้หญิงแห่งสกุลลู่ ซึ่งตอนนี้ร้อนใจจะตายอยู่แล้ว ผลคือได้ยินคำตอบกลับมาแค่อืม คำเดียวก็โมโหขึ้นมา เจ้าลูกคนนี้พูดมากกว่านี้สักคำก็ไม่ได้หรือไง ทำไมคุยกับแกแล้วเหนื่อยขนาดนี้เนี่ย จริงครับ ลู่ถิงเซียวตอบอีกครั้ง ผู้เฒ่าทั้งสองถึงกับพูดอะไรไม่ออก ดีจริงๆ ดีจริงๆ พูดเพิ่มมาอีกตั้งหนึ่งคำจริงด้วย ผู้เป็นแม่ยังไม่วางใจถามอย่างลังเลว่า ถิงเซียวคนที่ลูกชอบเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายล่ะ ลู่ถิงเซียวสีหน้าดำคล้ำแทบจะกัดฟันพูดออกมาสองคำ ผู้หญิง ลู่จิงลี่หัวเราะขำจนแทบตกจากเก้าอี้ เป็นผู้หญิงแน่นอนอยู่แล้วแถมยังเป็นคนสวยมากๆ เสี่ยวเป่าของเราก็ชอบเธอมากด้วย เสี่ยวเป่ากำลังรอโทรศัพท์จากเธออยู่ ผู้เป็นแม่ฟังแล้วปลื้มปิ่มน้ำตาแทบไหล บรรพบุรุษคุ้มครองรักษา บรรพบุรุษคุ้มครองรักษาถิงเซียว เป็นลูกสาวบ้านไหน อายุเท่าไหร่ ทำงานอะไร บ้านมีกันกี่คน ลูกทำไมไม่บอกพ่อกับแม่สักคำ ลู่จิงลี่รีบตัดบท แม่ใจเย็นๆสิ ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลย ที่เราไม่บอกก็เพราะกลัวแม่จะทำเรื่องเสียหายต่างหาก หากพ่อแม่รู้สถานะของหนิงซีเข้า รู้ว่าหนิงซีไม่ดีแถมยังอยู่ในวงการบันเทิง เรื่องราวคงยุ่งไปกันใหญ่ เวลานี้ผู้เป็นพ่อพูดขึ้นบ้าง คนที่ถิงเซียวชอบต้องมีคุณสมบัติไม่เลวอยู่แล้วละ คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ฉันห่วงอะไร อย่าบอกว่าคุณก็ไม่ห่วง แล้วใครกันที่นอนไม่หลับ ต้องออกไปสูบบุหรี่นอกระเบียงดึกๆดื่นๆ แต่เมื่อพอได้ยินคำพูดของสามีก็วางใจได้อีกหน่อย ถิงเซียวสายตาแหลมคมขนาดนี้ ผู้หญิงที่เขาเลือกต้องไม่แย่แน่นอน พูดจบโทรศัพท์ในมือถือเสี่ยวเป่า ที่ถือมาทั้งเย็นก็ดังขึ้น นี่เป็นเบอร์มือถือส่วนตัวของลู่ถิงเซียว น้อยคนที่จะรู้ ลู่จิงลี่เข้าไปส่องดูที่แท้เป็นเบอร์ของหนิงซี ใช่ผู้หญิงคนนั้นโทรมาหรือเปล่า ผู้เป็นแม่ถามอย่างตื่นเต้น เหมือนกับกำลังจะได้เจอหน้าลูกสะใภ้อย่างไรอย่างนั้น ลู่จิงลี่พยักหน้าหงึกๆ จากนั้นก็ช่วยเสี่ยวเป่ารับโทรศัพท์ เสี่ยวเป่าใช้มือถือไม่ค่อยเป็น เมื่อก่อนลู่ถิงเซียวก็เคยซื้อให้ แต่เขาก็ไม่ชอบใช้ ไม่รู้ว่าโยนทิ้งไปไหนแล้ว ในเวลานั้นคนทั้งโต๊ะต่างมุ่งความสนใจไปที่โทรศัพท์ในมือเสี่ยวเป่า ลู่จิงลี่ที่หน้าหนาที่สุดถึงกับเดินเข้าไปแอบฟังข้างๆโทรศัพท์เลยทีเดียว ก็จบไปแล้วนะคะ แผนรักลวงใจในบทที่ 16-18 ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ